เหลือน้อยเลย ทำนาปังอ่ะ
อืบอืบ โน้ยกระแสเลย
โอ้ ยหัวเสียบเต็มเลยโอ้
โอ้โห
ย
อะไรนะ
ต้องรอบนี้ ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้อยู่ปากผาพี่น้อง ประตูน้ำปากผาครับผมเดี๋ยวมายก ปลามันกันครับพี่น้องวันนี้ ยกปลามัน
หมวกก็ไม่เอามา
มาลักยกย่อภาษาพี่น้อง
โอ้ปลาสร้อยโดด โอ้ยหลายตัวอยู่ปลาอะไรอ่ะ ตักมาตักมา
มันมีปลาอะไรบ้างปลาสร้อยปลาอะไรนะ
โอ้ตาดีๆ ระวัง
เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาปลามันกันพี่น้อง เขาซื้อกันโล
นี่นี่ตัวใสๆนี่
นี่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 พี่น้อง
นี่นี่ตัวใสๆ
ได้แล้ว
นี่
น้ำแข็ง
ครับผม นี่พี่น้องมันบ่มีเกียรติพี่น้องประมาณครับ
นี่ประมาณ โลละห้าสิบหกสิบ
มันมันตัวมันจะเป็นสีชมพู
ครับผม
นี่นี่นี่
ตอนแรกป้าสาวก็ไม่รู้เนี่ยแหละนี่แหละ
อืม
ตัวมันสดแต่มันมันสุดยอดโอ้ยได้เยอะด้วย ว้าว ดูนะ
นี่ครับ มันยกบ่พอพี่น้อง
เอาไม่เอาใส่ถังก่อน
น้ำแข็งนี่แหละดอกน้ำแข็งไปเลย มา
เรียบร้อย
ขโมยปลาปลาสาวไปนะพี่น้องมันนี่
ไม่ใช่ขโมยยกเอาเอง
เออ
ยังมีอีก
นี่
อันนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ใช่ตัวใสๆเลย
ตัวใสๆนั่นแหละนั่นแหละเห็นไหมตั้งเยอะ ฝีมือ
<laughs>
ถ้าตอนเย็นๆนะมันจะติดเยอะ
ครับผม อ๋อนี่
มาอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง ที่แรก
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
หมดยัง
เลยนะ
ยังมีอีก
หมดแล้ว
นะมันหัวมันจะชอบเสียบชอบห้อยอยู่
อันนั้นไปใส่ให้นะป้าสาวน่ะป้าสร้อย
ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องหรอกเอาปล่อยปล่อยไปเราใจบุญ
ตัวมันเล็ก
ปล่อยให้เราใจบุญ
คือมือว่ายิงงัดเองพี่น้องมีเครื่องงัดอะคือมือสบายครับ
ยอเผลอไม่ได้เผลอหนีเที่ยวไล่เลย
เป็นปุ่ม เป็นปุ่มเป็นปุ่มพี่น้อง
ขยับอีกแล้วไงยอไม่ใหญ่อ่ะ
เออคุณนะ
รีบขยับเลยนะพรุ่งนี้วันพระปลาเยอะ นั่นเห็นไหม
โอ้
โอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกำลัง้มาแล้วปลาแล้วหลายตัวอยู่
เฮ้ย เฮ้ยได้ไหม
ได้
เฮ้ยได้เยอะด้วยนะ
ได้ไป
ปลาซิวเอาซิวมาทางนี้เหยื่อ น่าเห็นไหมปลาซิวมีคุณค่า คุณค่าอะไรรู้ไหม
เราเอาปลาซิวอย่างเดียวประมาณไม่ต้องมันติดมาเราก็เอา
เอาประมาณออกก่อน
มาไปงั้น
ก็มันติดอ่ะ กูว่ากูเข้ากบ
เก็บเก็บเออช่วยกัน
อ่ะ
เออ
เก็บลูก
อ่ะเอาใส่เนี่ยอ่ะปลาซิวอ่ะ
มัน
ดูแววแล้วจะเข้ากบ
โอ้ยน้ำอ่ะจับไว้ลูก
มีไม่เยอะมีตัวเดียวมั้งปลาซิวเอาตัวเล็ก
นี่ไงปลาสร้อยน้อยที่หนูตกเมื่อวานนะปลาสร้อยน้อยนะ
ปลาสร้อยน้อยก็ได้นะเออนะ
อ๋อ
ทำเหยื่อ
เก็บ
อ๋อปลาสร้อยทำเหยื่อ
เออเมื่อวานหนูยังตกได้ตั้งสิบแปดตัวเลย
โอ้โห
วานมันได้ร้อยสี่สิบห้าบาทนะ
ปรากฏตัวเท่าแขนนะ
โอ้
เนี่ย
สิบแปดตัวเนี้ยเห็นตัวเท่านี้
ยนะ นี่ไงประมาณนะเอาออกดิ
ไหน
ประมาณสามตัวสี่ตัวนะ
มันฉลาดตังมันเอาเก็บมันใช้ตังแม่มัน
<laughs>
อีกอีกสองตัว
แล้วมันจำได้หมดเลยนะ
มันร้อยสี่ห้าบาทมันรู้ด้วย
ครับ น้องเขาจะเอาไปเข็ดเข็ดเหยื่อพี่น้องเข็ดไปเข็ด
พอมันกี่ตัวมันจำได้หมดเลยอะ
โอ้
เหยื่อครับ
มันกินขนมไว้เท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ยังเหลือร้อยสี่สิบห้าบาทอยู่นี่แหละ
<laughs>
เอาเทเทเลยลูก
อ่าเดี๋ยวเทเลย
เอาเทใส่เลย
ไปกัน
วันนี้ได้กี่ตัวแล้ววันนี้
เอาหก
โอ้วันนี้ได้กว่าตัวแล้วอ้าว
เอาหก ตายเลย
นี่ได้หลายตัวแล้ว
แขนนั่นปลาเขา
วันนี้ได้เบ็ด
ปรปรากฏว่า
ไม่ใช่ปลาอยากลองเหยื่อ
โอ้นะฮะของนาต่อยพี่น้องของนาต่อยครับ
โอ้ยตัวโตด้วย
โอ้
ของกระต่อยมาแล้วเหลืองอ๋อยเลย
เอาอะไรของมึงเก่ง
<laughs>
มันยังไงไม่รู้อ่ะโอ้โห
เห็นไหม โอ้ปลาอยากลองเบ็ดเห็นป่ะโอ้ไอ้คนเราพี่ก็
ตัว สีเหลืองอ่อยเลยพี่น้องตัวงาม
หมดมั้ง
แหมโชว์
ขนาดครับ
อืม
โชว์
อืม
โชว์กล้องหน้าดู
<laughs>
<laughs>
ปลาหมาคือปลามันพี่น้องวันนี้
อืม
เอาบ่สนใจปลาอย่างวันนี้
ยก
ใหญ่นู่นลงนะ
อืม
โอ้ย
โอ้ยหลายอยู่หลายอยู่ขยาวมะ
ได้หลายอยู่โอ้โหเอาดีทางนี้แน่ฮะ โอ้ได้หลายตัวด้วยเนี่ย
เอาว่าง ทิ้งไว้
น่าจะเส้นหนึ่งนะครับนะ โอ้รอบนี้พี่น้อง
โอ้นี่เพียบเลยรอบนี้
อืม
เอาไปเทเอาไปเท รอบนี้ได้เยอะ
ครึ่งเซน
มึงคุยเรื่องมันก็อยู่ ฮะ
เทเลยเทเลย
มาจากเพชร ไม่กระตุกว่าเบาอะกระตุกแรงเกินก็ขัง
นี่หลายๆตัว
นั่น
อืม
ผมผมไม่วิทย์ที่ตอนที่ยอขึ้นหรอก
อืม
นู่น
ผมรู้ว่าถ้าวิทย์ปุ๊บยอตลอดของผม เห็นไหมโดนกันเมื่อไหร่
เผื่อดึงดึงมาแล้วปลากดล่วงในยอพอดีเลยอะ
อ้าวนั่นน่ะฐานก็ต้องดู
เออ
เอาเลยนะ
โอ้นี่ วันนั้นผมพูดให้ฟังอย่างนี้จริง
ของกลางอยู่กับใคร
วิทย์ขึ้นมาตัวต้องข้อมือนะ
ครับผม
หลุดปู้ลงในกระเตงครับปลาโดดอ่ะ
<laughs>
ตรงนี้เลย
ดวงจะไม่ได้ไง
เออครึ่งโลได้
<laughs>
อยู่ในปลาโดดเขา ดูแลเซ็ง
จะทำอะไรก็ไม่ได้ทีนี้
ไม่ได้แล้วมันเขาเรียกอะไร
ไม่อ่ะ
กระเตง
อะไร
กระ
อะไรจมด้วยหลักฐานนะ
เออ
ของกลางอ่ะของกลางอยู่กับใครก็ต้องเป็นของคนนั้น
ยอมยอมจำนวนด้วยหลักฐานไง
ก็โน่นอยู่เขาอะ
จำจำนนเลยใช่ไหมยอมจำนน
กระเตงกระเตงปลาดีใจแย่เลยอะ เอามาวางตรงนี้ดิใกล้ๆตรงนี้เยอะ
มันจะอยู่ลึกลงไปหน่อยนึง
ๆเออเหวี่ยงไปไกลๆหน่อย ให้ไปวางต่ำนู่นน่ะ
น้ำมันพัดไปไง
ใช่เดี๋ยวน้ำ
สายกหน่อยติดยอ
โดดเกาะหูยออย่างดีเลยรถ
ติดป่ะ
ติดนิดเดียวไม่เป็นไร
ระวังเบ็ดนะนะ
เมื่อวานก็หายไปรู้นึงว่าอีกนิดเดียวเนี่ยต้องตัดยออ่ะ
<laughs>
ที่วันนี้ได้
เดี๋ยวก่อนดูก่อนดู
ติดนิดเดียว มึงก็นิดเดียว
ติดนิดเดียวนี่ไม่เป็นไรนะ
แหมมีเกี่ยว
โอ้ทำก็ติด
นี
ทุกวันเลยนะย่อก็
อีกวันนี้
อืม
เบ็ดเนี้ย
โอ้
ฟังมาดิ
ไหน
ติดยอนิดเดียวไม่เป็นไรนะ
ฝั่งนู้น
อืม
จ๊ะ
เออเมื่อวานก็ตัดยอไปทีนึงแล้วยอยายสาวอะ
ฝั่งนู้นติดดีอ่ะปรากฏอ่ะ
มันติดอะ
แล้วยังไงเหยื่อมันไม่เหลือแต่หัวเนี่ย
ไปหมดแล้วเอง ฝาแล้ว
เฮ้ย น้ำ น้ำมันนั่นเลยเนาะน้ำมันตื้นแล้วอะ
ได้ป่ะ
อืม ได้ไหม
น้ำด้วย
โอ้ได้ได้ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนมือโยกับพี่น้องเลย
หอยในขนมก็มีนะถ้าน้ำมันแห้งอะ
อืม
โอ้ผัดเผ็ดยังอร่อยคั่วให้แห้งอร่อยมาก ใส่หน่อไม้ดองหน่อย ใส่กับเผ็ด
โอ้ละไม้เราจะถึงไหม
ทางเนี้ยแพงนะโลห้าสิบ
ได้กี่ตัวรอบนี้
ซื้อกันโลห้าสิบ
ระหว่างที่เราเขาลง
โอ้ได้เยอะได้เยอะอยู่
ที่เราลงไปแล้วอ่ะ
เพราะมันจะได้เป็นบางครั้งด้วย
อืม <laughs>
น้ำมันไม่ลึกเนาะ
ไม้เรานี่แหละ
น้ำตื้นนะเนี่ย
แล้วแต่อารมณ์ฉันเลยไง
ไม่มันมัน เป็นหาด
เอาแอบเลยไง งัดนางงัดเอางัด
อืม
น่าเห็นไหมดูด้าน
โอ้
นางตกได้ยกได้ด้วยมันน่า
นั่นเห็นไหมนะเห็นไหมมันห้อยระยงระเยงข้างล่าง
ยังดีขนาดพี่น้อง
ไม่ได้นางเก่งมาก
เออนางเก่งมากเลยน่ะ นางยกติด
นี่เห็นว่านางยกไว้ด้วยนะ แล้วป้าสาวมันก็ยกเติมหน่อย
<laughs> หมวกกับบัวใส่ครับ เออได้เยอะรอบนี้ นี่ครับประมาณประมาณ
ใส่ถังเร็วมาใส่ถัง
<laughs>
มาใส่ถังเร็วจะหลุดออก นางก็ไม่เอาหมวกมาเลยนางอ่ะ
งั้นเอา
นี่พี่น้องเอาใส่ไปก่อนครับ
เอา ไป
โอ้ยปูปู
อึ๊บ โอ้ละ
โอ้เบาปู
โอ้
โอ้นี่ ต้องนางยกนี่
ไม่ต้องห่วง
โอ้ ยนางสุดยอดเลยนาง
อันนี้ก็ติดลายทั้งหมดกับพี่น้องละครับเป็นภาษา
ต้องลงไปข้างล่าง
อือ
ป้ามันอยู่นี้
ลงไปแช่น้ำ
อืม
อืม
โอ้ อืม
มาแล้วลูกพี่ เริ่มละเริ่มละ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
อืม
เมื่อมันเริ่มมาแล้ว
จนมันจะไปอยู่แล้วไง
หมดแรงเลย หมดแรงเลย จะมีพลังใจสู้ชีวิตอยู่แล้วนะ
อืม
โอ้นี่ปลาหมู ปลาหมูเยอะ
หัวเสียบเต็มเลยอะ
อืม
หัวเสียบเต็มเลยนะ
อะไรปลาอะไรปลา
ใช่ไหม ปลามันนะเด็ก
เดี๋ยวนางเก็บครับผม
อืมให้นางเก็บก่อน
โอ้ยหนูเอาอีกแล้ววัน
อืม
อ๋อ
โอ
โลก
โอ้
รอบนี้
เอาลูกเอา เพียบเลยเขย่าลูกเขย่าเขย่าไว้ที่มันติดติดข้างๆมาก่อน
โอ้โห อืม
ผ่านหน้ายอแวบแวบเลยเด้อ เห็นก็ตาเลยเอาหอยมั่งไหมพี่
เยอะไอ้รอบนี้
อืม
อ๋อมันต้องลงไปลึกๆ
ว่าว่าแล้ว
อืมนะปลามันอยู่ลึก
รู้สึกบอกเดี๋ยวออเดอร์จะมาหันมาแวบไอ้หน่อยนั่งนี่แล้วอ่ะ โอ้
ๆเอ้าลงไปเลย น้ำปลามันอยู่ลึกๆระวังนะลูก
อืม
ขากางเกงเปียกแล้ว ขากางเกงเปียกแล้วพันขาเกงก่อน
อืม
เดี๋ยวก่อนลองยกกระเตง
โอ้อึบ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  อือหือ
เดี๋ยว
หนังได้ทุกรอบอ่ะ
เจ็บข้างหลังนะ
สู้อะไรเนาะ
ข้าวเป็นไร
ผมยกได้ทีละตัวสองตัววงนั่งยกไปเนาะ
หนังยกได้เพียบเลย
ตามาเอาไปละยังเลยเนี่ยเงียบไปเลยเนี่ย
อือฮึ
มาเอาไป สามรอบแล้ว อืม ปั่นได้สิบตัวแล้วมั้งใช่ปะ เก้าตัวแล้ว อ่าเลี้ยงตัวเองได้แล้วว่าไม่ต้องพึ่งใครเลย
อือหือ
เดี๋ยวอาจจะลง
จะไปทำไมจ๊ะเกียร์ไม่ได้เลย ฟัน อยู่เนี่ย
โอ้ยตะลีด้วย ไหนอ่ะ
อืม
ป่าไปอยู่แกนกลางนะ
อือหือ
เอาฮึบโอ้โห
อือหื
นี่
อ
เป็นไง เอาลูกเอา
แต่แนมอาจจะบ่ค่อยเห็นปานใดพี่น้อง ตัวมันจะน้อยๆครับ
ตัวมันจะเล็กๆใสๆสีเดียวกับยอเลยแหละ
อืม อืมปลากระจกขัดออกน้องก็ขัดออกให้ครับ
ใครพูดเรื่องข้าวไก่แล้วใจหายแวบเลย
ฟึบเนี่ย
อืม
ผมนั่งเก่งพี่น้องได้หลายกว่าผมนะผมยก ผมยกได้ทีละตัวสองตัวน้องน้องเขายกได้เกือบ สิบครับประมาณนี้พี่น้องผมยกกันสิได้ประมาณนี้มันบ่ได้ไปหลายวันนี้ครับประมาณ
อืม
ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับ
อืม นางเก่งเลย
จะไม่ขึ้นได้ไงปอนป้อย
ลุงจอด
ระบบเก่าอีกแล้ว
ลุงจอดไปแล้วใช่ไหม
ขึ้นเลยดิ ขึ้นมาเยอะเลยขึ้นมาเลย เดี๋ยวจะทางน้ำวน
เอาน้ำ รู้ก่อน
เอาเขาเปิดน้ำขึ้นมาอีกเหรอ
เปิดเปิด
เขาเปิดน้ำขึ้นอีกเลย
นะ
วายถ้าเปิดอย่างนี้ก็หวาน
เดี๋ยวจะปิด
เขาจะปิด
เดี๋ยวจะปิดไม่เปิดแล้ว
ไหนเขาบอกจะระบายทางนู้นออกมา
ทางไหน
ทางนู้นน่ะ
แต่ทางนี้ยังปิดไม่ได้เลยนะเพราะว่าน้ำในแม่น้ำยมมันไม่ปิด
อ๋อ
งั้นก็ปิดไปแล้ว
ก็ลุงเราบอกว่าเขาจะระบายให้ให้มันเหลือน้อย
เพราะว่าตอนนี้เขากลัวท่วมนะ
เขาจะเกี่ยวข้าวด้วยปะ
อืม
ใช่ ไม่เกี่ยวข้าวหรอกนะป้าสาวเขาจะทำนาบ้าง
เออใช่
เขาจะทำนาอีกรอบนึงแล้วเด็ก
อ๋อเออใช่นาปังได้ยินอยู่
ใช่ มันต้องช่วงนี้นาปังแล้วอ่ะ
เขาจะทำนาปัง
เขาต้องระบายน้ำออกให้น้ำเหลือน้อยเลย
อืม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 
ทำนาปังอ่ะ
อึบ
ได้ยินอยู่ได้ยินเขาประกาศ
อึบ โน้ยกระแสเลย
โอ้ ยหัวเสียบเต็มเลยโอ้
โอ้โห
ย
อะไรนะตอด
ต้องรอบนี้
โอ้
ปลามันเพียบเลย
ตัวเองปลามันเด้อมาแล้ว
ปันปันมันไปตรงไหนแล้วน่ะลุง ปันปันอะ
ได้หลายพี่น้องรอบนี้
อืมเพียบเลยอ่ะ
เอาบ่เอาครับปลาหน่อยครับบ่เอา
โอ้มีเยอะแยะเลยอะ
แต่ปลามันครับ
น่าต้องต้องนางนางยกได้เยอะ
ใช่นางลงไปยกข้างล่างนู่นน่ะมีเพียบเลย
โอ้พี่น้องเลย โอ
นางย้กได้เยอะ
ปลามันล้วนๆอ่าตัวเล็กตัวเล็กครับ
เดี๋ยว
อืมยังเหลือยังเหลืออีก
อืม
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 ถ้าฝีมือนางยกก็แน่นอน
อืม
โอ้ฝีมือสุดยอดเลยอ่ะ
คือยอดมันหน่อยครับแต่มันทีพี่น้อง ทีมันก็จะหนักครับตอนนี้
จ้า หมวกเออหมวกไม่ใส่เมื่อวานเอาหมวกมาให้ใส่อยู่
เออหมวกหมวกไม่เอามาใส่อ่ะ โอ้
โอ้
<laughs> ยกทีได้เป็นตุ้มเลยไม่ร้อนนะลูกไม่เอาหมวกมาใส่อ่ะหมวกก็ไม่มี
เห็นไหม มือเลยตัว ใส่แล้วลากอ่ะ
หมวกก็ไม่มี ปานปานมีหมวกไหม เอามาให้
ปัน
นางใส่หน่อยเร็ว
ปันปันก็ไม่ใส่อะ
เนี่ยไปไปเอาตัวไม่รอดแล้วหัวไม่มีหัวแดงเลยนะ
อันนี้สายปลามันพี่น้อง ถ้าคุณสายปรากฏครับ
มาเอาเสื้อกันหนาวไปเอาหมวกใส่แล้ว
เดี๋ยวหมวกมาใส่เร็ว
ถ้ากินแล้วจะติดใจประมาณนะ
อืม นี่
จะคว้างทำไมนะไม่หย่อนข้างข้างแล้ว
เดี๋ยวน้องเขาสิ
อ่ะแล้วนะเอายอทิ้งนะนะ
นี่
นี่พี่น้อง
อู้ ยกทีได้เป็นตุ่ม
ประมาณ
ได้เป็นสิบยี่สิบเลย
เหลือไหม เหลืออยู่
รถกระบะสิ
อึบอึบโอ้
เอาฮึบฮึบลูกฮึบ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 นี
อึบ โอ้
่
โอ้ย
นางเก่งมากเลยอะ
อืม อืม่
นี ดูปุ้มนี้
ไอ้กูที่ชอบใจจริงเลย
อ่ะส่วนปลาใส่ต่อพี่น้อง
ต้อยเทเยอะๆเทเยอะ
เป็นอย่างนั้นเลยไงปู
โอ้โหทำไม
ให้ก็เท ให้เทเหยื่อเยอะๆเลยใช่ไหม
มันจะได้มาอ๋อหาเราป่ะ
นั่นเห็นไหมมาไอ้ปูยอมรับแล้ว
เอาแล้วต้อยเอามาเท เอามาเทแถวนี้บ้างปลามันมันได้ไม่อยู่
อืม
รอบนี้ไม่ค่อยติด
อืม
แต่รอบใหม่มันจะมาเป็นทีที
ครับอันนี้ซ้ายย่อพี่น้อง อันนู้น
สายเยอะ
ซ้ายเบ็ด
คนนั้นคนไป มันบอกอยู่แล้วมันบอกอยู่
อะไรอย่างเงี้ย
นี่เป็นปรากฏพี่น้อง
ไม่ไปก็เหมือนมันจะติด
อืม
เดี๋ยว เบอร์วีเบอร์วีหายไปแล้ววะโทรศัพท์พวกพัง